สวัสดีครับ ผมตี๋วัดวังนะครับ วันนี้เรามาดูตำหนิและจุดจ่ายตังของเหรียญตุ๊กตาคู่เนื้ออัลปาก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กันนะครับ หยิบเหรียญมาแล้วให้เราดูที่ใบหน้าท่านพ่อก่อนเลยนะครับ จะต้องมีความย่นแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้เราดูไปที่หางคิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรอยจิกแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ จุดต่อไปให้เราดูข้างๆใบหู ด้านซ้ายมือเรานะครับ จะต้องมีจุดแบบนี้นะครับ หนึ่งเม็ด จุดต่อไปให้เราดูที่ยันตุ๊กตาด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็จะต้องมีเส้นแตกออกไปทางด้านซ้ายแบบนี้ครับ จุดต่อไปให้เราดูที่คำว่าคงนะครับ ด้านล่าง คอควายจะต้องมีเส้นแตกขึ้นไปด้านบนนะครับ แบบนี้ จุดต่อไปให้เราดูที่หัวไหล่ท่านพ่อนะครับ จะต้องมีเส้นใหญ่ๆแตกออกมาหนึ่งเส้นนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าไม่มีตรงนี้นี่เก๊เลยนะครับ ต้องมีทุกองค์นะครับ เส้นตรงหัวไหล่นะครับ ต่อไปเรามาดูหลังเหรียญนะครับ ให้เราตีกล้องไปที่รอยเจาะนะครับ จะต้องมีความเรียบร้อยเจาะสวยนะครับ ไม่ปิ้นเทอะทะนะครับ จุดต่อไปเป็นจุดสำคัญนะครับ จุดนี้สามารถแยกทองแดงกับอัลปาก้าได้เลยนะครับ ในกรณีที่พระเลี่ยมอยู่หรือว่าทองแดงไปทำกระไหล่มานะครับ สังเกตยันแขนด้านขวามือเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีสองเส้นนะครับ แล้วยันตัวนี้นะครับ ปลายยันจะต้องยาวมาถึงเส้นนอกเลยนะครับ นี่ ถ้าเป็นทองแดง ปลายยันจะอยู่แค่ด้านในนะครับ ไม่เกินเส้นในนะครับ แต่ถ้าเป็นอัลปาก้าจะต้องยาวมาถึงเส้นนอกแบบนี้นะครับ ส่วนจุดสุดท้าย จุดจ่ายตังหรือว่ารอยตัดนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมซ้ายมือเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องมีรอยตัดเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ คมๆ แบบนี้ต้องมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีความหนา ถ้าเป็นทองแดงจะบางนะครับ รุ่นนี้ ส่วนอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นด้านล่างมุมซ้ายมือตรงที่ผมจิ้มไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องลึกๆ แบบนี้เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ แค่นี้ก็สามารถจ่ายตังค์ได้แล้วนะครับ สำหรับเหรียญตุ๊กตาคู่เนื้ออัลปาก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ